สวัสดีครับ ผมนายภาณุ อินพูด รหัสนิสิต 6130302517 รหัสสาขา T13 วันนี้จะมาทำโจทย์ข้อ 5.5 5.6 5.7 ครับ
มาต่อที่ข้อ 5.7 นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาการเคลื่อนที่เชิงมุมเซตากับการเคลื่อนที่เชิงเส้นในแนวดิ่ง x นะครับ ความถี่ธรรมชาติและตำแหน่งศูนย์กลางของการสั่นจุดบัฟของรถยนต์ซึ่งมีข้อมูลดังนี้ มวล 1,000 กิโลกรัม รัศมีไอเลชั่น 0.7 เมตร และระยะห่างระหว่างล้อหน้าและจุด G เท่ากับ 1 เมตร ระยะห่างระหว่างล้อหลังและจุด G เท่ากับ 1.5 เมตร สปริงล้อหน้าเท่ากับ 15 กิโลนิวตันต่อเมตร สปริงล้อหลังเท่ากับ 18 กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ แล้วก็ให้รูปมาดังนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ใช้พิกัด x และเซตาที่จุด G โดย KA เท่ากับ KF KB เท่ากับ KR แล้วก็ IG เท่ากับ MR กำลังสองทำเป็นเมทริกซ์จะได้เป็น M 0 0 MR กำลังสอง x dot dot แล้วก็เซตา dot dot นะครับ เท่ากับไปบวกด้วย KF บวก KR ด้านล่างเป็น KF คูณ LF ลบกับ KR คูณด้วย LR อันนี้เป็น KF LF ลบกับ KR LR ด้านล่างเป็น KF L F กำลังสองบวกด้วย KR LR กำลังสอง นี้เป็น x กับเซตานะครับ เท่ากับ 0 0 อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 นะครับ โดย x และเซตานะครับ x เท่ากับ x sin โอเมก้า t บวกฟีเซตาเท่ากับ ตัวฟีใหญ่นะครับ sin โอเมก้า t บวกฟี x dot dot เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x ไซน์โอเมก้า t บวกฟีเซตา dot dot เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสองฟีใหญ่ไซน์โอเมก้า t บวกฟีแทนค่านะครับ แทนค่า x เซตาแล้วก็ x dot dot เซตา dot dot ในสมการที่ 1 จะได้เป็นลบ m โอเมก้ากำลังสองบวกกับ kf บวก kr kf lf ลบ kr lr kf lf ลบ kr lr ลบ mr กำลังสองโอเมก้ากำลังสองบวก kf lf กำลังสองบวก kr lr กำลังสอง นี้เป็น x กับเซตาใหญ่นะครับ เท่ากับ 0 0 แทนค่าได้ลบ 1,000 โอเมก้ากำลังสองบวก 3,000 เอ้ยบวก 33,000 นี่เป็นลบ 1,200 ลบ 12,000 นะครับ แล้วก็อันนี้ลบ 12,000 ตรงนี้จะเป็นลบ 700 โอเมก้ากำลังสองบวก 5,000 บวก 50,000 5,500 x กับเซตาใหญ่เท่ากับ 0 0 นี่เป็นสมการที่ 2 นะครับ เป็นลบ 1,000 โอเมก้ากำลังสองบวก 33000 คูณกับลบ 700 โอเมก้ากำลังสองบวก 5,000 บวก 55,500 ลบลบ 12,000 แล้วก็ลบกับ 12,000 เท่ากับ 0 ได้ลบโอเมก้ากำลังสองบวก 33 นี่ดึงตัวร่วมนะครับ 0.7 โอเมก้ากำลังสองบวก 55.5 ลบกับลบ 12 ก็ลบ 12 เอา 1,000 ที่ดึงออกมาครับ ไปหาร 0 ก็ได้ 0 นะครับ ต่อไปได้ 0.7 โอเมก้ากำลังสี่ลบ 78.6 โอเมก้ากำลังสองบวก 1687.5 เท่ากับ 0 ได้โอเมก้า 12 กำลังสองเท่ากับ 78.6 บวกลบรูท 78.6 กำลังสองลบ 4.4 คูณกับ 0.7 แล้วก็คูณกับ 16 1687.5 เป็น 2 คูณ 0.7 โอเมก้า 2 กำลังสองเท่ากับ 83.37 โอเมก้า 1 จะเท่ากับ 5.38 เรเดียนต่อ s โอเมก้า 2 เท่ากับ 9.13 เรเดียนต่อ s แทนค่าโอเมก้า 1 กำลังสองเท่ากับ 28.92 ในสมการที่ 2 ได้ลบ 1,000 โอเมก้ากำลังสองบวก 33,000 คูณกับ x ลบกับ 12,000 ฟีใหญ่เท่ากับ 0 นี่ได้ลบ 1,000 แทนค่าเป็น 28.92 บวก 33,000 x ลบ 12,000 ฟีใหญ่เท่ากับ 0 จะได้ x ฐานที่ 1 กับฟีใหญ่ฐานที่ 1 เท่ากับ 12,000 ส่วนด้วยลบ 1,000 คูณกับ 28.92 แล้วก็บวกกับ 33,000 เท่ากับ 2.9412 ต่อไปแทนค่าโอเมก้า2กำลัง2เท่ากับ 83.37 ในสมการที่ 2 จะได้ x ฐาน 2 กับ phi ฐาน 2 เท่ากับ 12,000 ส่วนด้วยลบ 1,000 เอ้ย 1 1,000 ลบ 1,000 คูณกับ 83.37 แล้วก็บวกกับ 33,000 เท่ากับลบ 0.2382 จะได้รูปฐานนิยมนะครับ รูปร่างฐานนิยม แทนฟีใหญ่ประมาณได้เป็นฟีใหญ่ครับ จะได้รูปเป็น นี่เป็นจุด G นะครับ นี่เป็นจุดพับ แล้วก็ระยะที่จุด G กับจุดพับห่างกัน 2.9415 เมตร อันนี้เป็นฐานนิยมที่ 1 นะครับ ต่อไปฐานนิยมที่ 2 นี้เป็นจุด G นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดวับ นี่เป็นระยะห่างนะครับ 0.2382 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานนิยมที่ 2 อันนี้คือข้อ 5.7 นะครับ